ช่วงหุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
รวมพูดคุยกับคุณปิงประกิตค่ะสิริวัฒนเกตุคุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดเราใกล้ bottom หรือยัง รวมไปถึงตลาดในฝั่งสหรัฐน่าจะเก็งกำไรในฝั่งของการ take profit ได้ไหมคะ
ก็ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราก็ให้ long call นะครับ long call ตัว เอส วี เอ็กซ์ เอ็น ดี เอ็กซ์ มานะครับ แล้วก็ตลาดหุ้นไทยเราให้นิ่งๆไปก่อนถูกไหมฮะ ก็ในส่วนของตั้งแต่เกิดเรื่องอิสราเอลฮามาสมาเนี่ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็บวกมาเปอร์เซ็นต์กว่าๆถือว่าดุเดือดแปลว่าที่เรา long call มาเนี่ยก็สามารถทำตังได้นะครับ ผมคิดว่าเราสามารถถือต่อได้นะ เพื่อเก็งผลประกอบการไปในตัวได้เลยนะครับ เพราะว่าเอ่อเดี๋ยวอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นพวก Big Tech เนี่ยรายงานงบออกมานะครับ น่าจะช่วยได้นะครับ แต่ว่าย้ำว่าอย่าพยายามไปเอาที่ เอ็น ดี เอ็กซ์ เอาพวกถ้าจะ long call long call ดี เจ ไอ กับ เอส พี เอ็กซ์ ดีกว่า เพราะ เอ็น ดี เอ็กซ์ เนี่ยมันจะมีบริษัท tech ขนาดเล็กเยอะ มีสตาร์ทอัพเยอะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วว่ามันเกี่ยวพันหรืออาจจะมีสำนักงานอยู่ที่ตัวอิสราเอล นะครับ อันนี้มันอาจจะมีความแบบความเสี่ยงนิดนึงสำหรับตัว เอ็น ดี เอ็กซ์ นะครับ เราก็เน้นไปที่ เอส พี เอ็กซ์ กับ ดี เจ ไอ ในการ long call
ค่ะ
ส่วนหุ้นไทยเนี่ยแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันดูเหมือนว่าจะมีโอกาสเกิด technical rebound นะครับ แต่ว่า ปัญหาของตลาดหุ้นไทยมันไม่ใช่แค่เรื่องของอิสราเอลฮามาสนะครับ มันมันมันมีเรื่องของความไม่เชื่อมั่นในระบบด้วยนะครับ มันเป็นความเสี่ยงเรื่องความไม่เชื่อมั่นเราจะเห็นได้จากเมื่อวานนะครับ ว่า เราลงเราลงเยอะมากที่สุดในเอเชีย แล้ววันนี้เราก็ฟื้นตัวน้อยสุดในเอเชีย ก็สะท้อนได้ถึงความไม่เชื่อมั่นนะครับแต่หุ้นไทยผมคิดว่าการ long call ยัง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 ไม่ยังไม่น่าจะให้ผลเยอะอะไรมากมาย
ค่ะ
เราอาจจะรอเด้งๆขึ้นมาแล้วหาจังหวะรอ long put เนี่ยดีไม่ดีอาจจะทำตังค์ได้เยอะกว่านะฮะก็คงต้องไปไปทางนั้นนะครับ
ค่ะได้ค่ะ วันนี้กราบขอบพระคุณกลยุทธ์ในเช้าวันนี้นะคะ สั้นๆ แต่กระชับได้ใจความนะคะ
ครับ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 สวัสดีครับ
จากคุณปิงประกิตสวัสดีค่ะ คุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุกลยุทธ์นะคะ ในตลาดหุ้นไทยก็อาจจะไม่ใช่จังหวะที่ดีของการลองนะ แต่ว่าตลาดหุ้นในฝั่งของต่างประเทศนะคะ หลังจากที่ท่านได้กำไรมานะคะ จากการติดตามรายการของเรานะคะ คุณปิงแนะนำให้ทำการลองคอนะคะ ตัวของดัชนีในฝั่งของสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็น เอส พี เอ็กซ์ เอ็น ดี เอ็กซ์ แล้วก็ ดี เจ ไอ นะคะ เบื้องต้นเนี่ยตัวของ อ่า ดี เจ ไอ นะคะ อ่า ขออภัยค่ะ เบื้องต้นตัวของตลาด NASDAQ เอ็น ดี เอ็กซ์ เนี่ยอาจจะต้อง take profit ก่อนนะคะ เพราะว่าเรื่องของการประกาศผลประกอบการอาจจะมีบางบริษัทที่ออกมาไม่ค่อยสู้ดี อาจจะทำให้มีแรงขายนะคะ เพราะฉะนั้นตัวของ เอ็น ดี เอ็กซ์ เนี่ย take profit ไปก่อนหลังจากที่ทำการลองคอกันมาในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าดัชนีที่ยังคงโฮต่อในฝั่งของลองคอได้นะคะ รวมไปถึงเข้าไปเก็งกำไร เรื่องของการประกาศผลประกอบการก็จะเป็นตัวของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index และ Dow Jones ค่ะ ก็เก็งกำไรในฝั่งขาขึ้นนะคะ คุณปิงแนะนำให้เล่นขึ้นค่ะนะคะ เก็งอีกสัปดาห์ สอง สัปดาห์ในในด้านของการประกาศงบนะคะ ก็สามารถเทรดผ่าน ตัว ดี ดับเบิลยู ของบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie หมายเลข สองแปด ได้นะคะ เป็นตัว ดี ดับเบิลยู ที่อ้างอิงกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index ค่ะ มองครึ่งค่ะ ตัวของ เอส พี เอ็กซ์ สองแปด ซี สองสามหนึ่งสอง ซี ค่า gearing ยี่สิบสี่จุดเจ็ด Sensitivity เก้าจุดศูนย์เจ็ด นะคะ เช่นเดียวกันกับตัวของดัชนีดาวโจนส์นะคะ เก็งกำไรในฝั่งขาขึ้นมองขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ ก็จะเป็น ดี เจ ไอ สองแปด ซี สองสามหนึ่งสอง ซี ค่า gearing ยี่สิบสองจุดหก Sensitivity หกสิบเก้าจุดเจ็ดสี่ นะคะ คุณปิงแนะนำให้เล่นขาขึ้นค่ะ ทั้งสองตลาดนี้นะคะ ถ้านักลงทุนสามารถที่จะเข้าไปเลือกดูตาราง gearing และก็ซีรีส์จากเว็บไซต์ของบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie ได้นะคะ นอกเหนือจากนี้ท่านสามารถเทรด ดี ดับเบิลยู นะคะ ที่อ้างอิงกับหลากหลายตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดของสหรัฐอเมริกานะคะ ตัวของ NASDAQ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index แล้วก็ดาวโจนส์ผ่าน ดี ดับเบิลยู ของหมายเลข สองแปด ค่ะ บริษัทหลักทรัพย์ Macquarie รวมไปถึงตลาดอื่นๆ อย่างเช่น ตลาดหุ้นฮ่องกง ห่างเสงห่างเสงเทค แล้วก็หุ้นรายตัวของฮ่องกง รวมไปถึงตลาดหุ้นไทยตัวของ เซ็ต ห้าสิบ ด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้ท่านสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม รวมไปถึงบทวิเคราะห์กิจกรรมดีๆ จาก ดี ดับเบิลยู สองแปด ได้ทาง ไลน์ Search เพิ่มเพื่อน แอท ไทย ดี ดับเบิลยู หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงบริเวณข้างจอได้เลยนะคะ และส่วนอีกหนึ่งช่องทางค่ะ สำหรับใครที่ อยากจะเข้าไปเลือกซีรีส์นะคะ ดูตาราง gearing ต่างๆ สามารถติดตามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม